ก็เต็มตัวก็100%ค่ะ ก็หลายเดือนอยู่
ก็ผมก็ต้องชนะอยู่แล้วครับผม
ถ้าเข้ารอบ 4 คนได้นี่ก็ประสบความสำเร็จแล้วครับผม
ตื่นเต้นครับวันนี้ แล้วก็รอชมผลงานกันได้เลยครับ
เต็มที่
Ladies and gentlemen, may I have your attention, please? It's time for the final starts in.
ขอต้อนรับเข้าสู่ Pioneer DJ Thailand Competition 2024 ในรอบ Final Round นะครับ และนี่คือแมตช์สุดท้ายของปีนี้แล้วนะฮะ กับเวทีที่เปิดโอกาสให้กับทุกคนนะ
Ladies and gentlemen,
Listen.
You're listening to
DJ.
การเล่นบางทีมันอาจจะเยอะรกไปนิดนึงนะฮะ มันดูไม่ค่อยมีการเรียบเรียงเท่าไหร่ แต่ในส่วนของเป๊กรวมทั้งหมดในเรื่องของเพลง แล้วก็ในเรื่องของการ scratch ก็คือต้องบอกว่าสะอาดนะฮะ สะอาดที่สุดตั้งแต่เห็นมาวันนี้นะครับ
การแข่งขันนะครับ รอบชิงที่ 3กำลังจะเริ่มต้นขึ้นแล้วนะครับ ต่อไปนะครับคือคนที่จะคว้าตำแหน่งรองชนะเลิศอันดับ 2 นะครับ เราจะทำการโหวตกันครับ กรรมการทุกท่าน 3 2 and 1 Knockout ครับ และโอ้โห เอกฉันท์ครับ หมายเลข 7 RPG 1 และอันดับที่ 1 นะครับ ใน Scratching นี้จะเป็นของใคร ผมเชื่อว่าทุกคนน่าจะอยากรู้แล้ว และตอนนี้ทั้งสองคนก็พร้อมแล้วครับ ถ้าพร้อมแล้วนะครับ 3 2 1 Let's fucking battle!
สองคนเนี่ยสไตล์คนละอย่างกันเลย
ครับ
แต่ข้อดีก็คือทั้งสองท่านเนี่ย keep the beat คือรักษาจังหวะให้ดีมาก
I want surprise. For performance, song selection, technical skill, surprise would be good.
และแชมเปี้ยนได้แก่ DJ Stay High นี่คือโฉมหน้าของแชมป์ Pioneer DJ Thailand Competition 2024 นะครับ
10 คนเนี่ยเข้ากันหมดเลยเผลอๆบางคนนี่อาจจะดีกว่ารอบที่แล้วมาก นะครับเป็นอะไรที่คาดเดาได้ยากมากครับผม
ก็ขอให้ทุกคนก็ทำให้เต็มที่แล้วกันครับ
ไม่รู้สิออกมาเป็นยังไงก็ยอมรับค่ะ แต่ก็หวังได้แชมป์เหมือนกัน <laughs> ค่ะ
เป็นเรื่องเป็นราวมากๆนะครับผมก็คือว่าสนุกตั้งแต่นาทีแรกจนนาทีสุดท้ายเลยนะครับผมเทคนิคก็เยอะแยะแพรวๆครับ
เซตแน่นมากครับ เป็นเซตที่แน่นสนุกเลยครับ
ผมว่าเซตนี้ก็ ถือว่าดีที่สุดใน 3 เซตที่แข่งมานะครับของฟุกนะครับ
โชว์พิเศษของเราก็พร้อมเรียบร้อยแล้ว สุดยอดดีเจระดับปรมาจารย์ Give it up for DJ Jedi!
Once again, back is the incredible.
22 Bullets! Give it up, ladies and gentlemen, Yamato! รองชนะเลิศอันดับ 2 นะครับ 29.75 คะแนนครับ เขามาจากขอนแก่นครับ DJ Monkey Bee Let's go ก่อนนะครับ ขอเสียงกับ DJ Kiki ครับ 30 คะแนนครับ DJ Kiki ขอเสียงดังให้กับอันดับหนึ่งของ Mixing Style of the Year ครับ DJ Flow หวังว่าปีหน้าคงจะได้เจอกันใหม่นะฮะสำหรับวันนี้ก็ลาทุกคนไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย